คุณครูมดน้อยขออนุญาตนั่งบนเก้าอี้ได้ไหมคะวันนี้
ได้
ขอบคุณมากค่ะ ขออนุญาตนั่งบนเก้าอี้นะคะลูก สัปดาห์นี้เราเรียนเรื่องวันอะไรนะหน่วยอะไรนะคะ
วันเข้าพรร
วันเข้าพรรษาอ่าวันนี้ครูมดน้อยก็มีเพลงมาฝากเด็กๆหนึ่งเพลง ชื่อว่าเพลงวันเข้าพรรษ
ษา
โอเค เดี๋ยวเรามาร้องพร้อมกันอยากได้ยินเสียงเด็กๆไพเราะไพเราะพร้อมกันจังเลยค่ะ พร้อมไหมคะลูก โอเคค่ะ one two three วันเข้าพรรษาโปรดจงได้จดจำ วันเข้าพรรษาโปรดจงได้จดจำ เดือนแปดน้องเอ่ยแรมหนึ่งค่ำเดือนแปดน้องเอ่ยแรมหนึ่งค่ำพระสงฆ์ประจำอยู่ที่วัดทุกคืน พอครบสามเดือนท่านก็ไม่ฝ่าฝืน ไปค้างที่อื่นท่านจะผิดศีลเอ่ยลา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  ลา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  โอ้โหเก่งมากเลยค่ะ